เขาเคยจะมีเรื่อง เขาบอกว่าไม่มีครับนี่มันเป็นความศรัทธาของลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่น นะครับวิ่งเฉียววิ่งชน แรงๆเจ็บๆแต่เขาไม่โกรธไม่เคืองกันเขาแปลกครับนักข่าวเขามาสอบถามว่าอาจารย์ แม่มันน่ามีเรื่องนะเนี่ยถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆรับรองตีกันแหลกแต่ที่นี่ไม่มีครับนะเราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆมันเป็นความอัศจรรย์ นะเป็นความอัศจรรย์ครับของวัดบางพระ
พี่สมยศปะเนี่ย ฮะใช่ครับเจี๊ยบ เจี๊ยบโค้ด
นะครับหนึ่ง
จำได้ไหมหนูอ่ะพวกหนู
สังขารหลวงพ่อเปิ่นไม่เน่าเปื่อย
เจี๊ยบโค้ด
สอง
อ๋อ ที่ว่าพวกพี่อุ้ม
ถึงแม้หลวงพ่อเปิ่นจะ มรณภาพแล้วครับ
พวกอ่ะจำได้ป่ะผมว่าคุ้นๆอยู่เนี่ย
พิธีไหว้ครูมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับทุกปี
น้องชาย จำได้ผมจำได้แน่นอน
นะครับอย่างปีที่แล้วนี้พระวัดเส้าหลินมา 200 องค์
ทำไป 4ปี 5 ปีที่แล้วที่เราทำกันอ่ะ
พระไทยอีก 200 องค์
ช่องอะไร เมื่อก่อนนี้พี่ใช้เจี๊ยบโค้ดแต่ตอนนี้มาใช้นุ้ยออนทัวร์แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นบุญบารมีของหลวงพ่อเปิ่นนั้น นำเรียนกับพี่น้องว่าเราไม่ผิดหวัง
คือเลิกทำตั้งแต่ ตอนนั้นอ่ะคือเลิกทำไปครับ
ขอให้ท่านนั้นอยู่ในศีลครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมา
ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระครับไม่ต้องมาก
ว่าแล้วว่าคุ้นๆอยู่นะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ
ไอพี่พศ ไอไม่ใช่พศ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิกราบ3
พี่สมยศ
ครั้งแล้วก็นอนแค่นี้แหละครับ
ทีแรก คุณโป๊จำไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงกัน
สิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวท่านคุ้มครองหมดเลย
แต่ถ้าบอกว่าชื่อใครพวกพ่ออุ้มพวกหนูเนี่ยรู้ไหม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับเจริญจิตภาวนานั่งสมาธิสักหน่อยหนึ่ง
อันนี้ไปไหนมาบ้างพี่ อะมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องภาวนาอะไรมากมายดูลมหายใจ
9 โมงเหรอ พ่ออุ้มก็อยู่
หลวงพ่อเปิ่นว่าไม่ต้องอะไรแล้วครับเช้าทุกเช้านะใครอยากมีสุขภาพแข็งแรง
เอามาเหรอไม่พ่ออุ้มบ้านก็อยู่ อ๋อ
ใครอยากประสบความสำเร็จ
โอเคครับพี่
เช้าตื่นขึ้นมาเลยครับ นั่งสมาธิดูลมหายใจ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ดูไปแบบนี้นะครับไม่ต้องภาวนาสัก5 นาที10 นาที
ลองดู
3 ปีอย่างน้อยครับเราจะดู ตามและสิ่งลมเหล่านี้นะครับ ขณะนี้บางท่านอาจจะแยกแยะไม่ได้แต่ถ้าท่านนั่งสมาธินานๆเนี่ยท่านจะแยกแยะได้ว่าเฮ้ยขณะนี้ขนลุก ขนลุกเฮ้ยขณะนี้ศีรษะขนลุก เฮ้ยขณะนี้พองยุบที่ท้องขณะนี้แขนเราโป่งขึ้นเนี้ยสติมันมาครับมันจะรู้บอกรู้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 ท่านจำไม่ได้เลยครับสติตรงนี้ นะครับสติตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับทำอย่างไรให้พ้นทุกข์ถ้าพระอยากจะพ้นทุกข์จะต้องมีสติครับ สติรู้นึก ปัญญารู้คิดนะเวลาที่ทุกนั้นพลังทิพย์ แสงอาทิตย์ แสง อายะ ร่างเราเนี่ย นะครับล่วงเกิน สัตว์ ล่วงเกินทรัพย์สินของคนอื่นข้อสอง ที่คำสาม ที่ ว่าพูดคำพูดเนี่ย จะพูดส่อเสียดพูดเท็จพูดจำ ตรงนี้เรียกว่า วจีกรรมสี่ นะครับ ที่ท่านมองพระคนนี้ ท่านกล่าว ที่ทุกนั้น สิ่งเหล่านี้ครับ
ร้อนหรือเปล่า ถ่ายคลิปอะ
เพราะฉะนั้น
โดน
มันยังได้อยู่
อยู่ได้อยู่
ส่งขึ้นมานะครับเจ็ดนะครับ
มันไม่เห็นว่ะ
เป็นคาถา ของฤาษีนะครับเลย ถ้าอยากฤาษี ภาวนา เลย เลยตา เลย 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 ฤาษี มันมีอาการ ขนลุกขนพองขึ้นปัด เลอะ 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 เลอะเอาพ่อ ฤาษีครับ ครับมาคารวะหลวงพ่อเปิ่นเลอะเลอะ เลอะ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  เลอะ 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 ที่อยู่ใน ที่สองขึ้นมาคารวะหลวงพ่อเปิ่นด้วยเถิด สาธุ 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 บารมีครับพ่อเปิ่นนะครับอัญเชิญพ่อแก่ฤาษีให้แปดนะครับปฏิบัตินะครับฤาษีโดยฤาษีนั้นนะครับถ้าเรานั่งสมาธิได้ฌาน ได้ฌานหนึ่งฌานสอง ฌานสามและฌานสี่ ฌานหนึ่งประกอบด้วย มิติ และก็เอตา ตา ครับ วางพี่น้องไปทางให้คน ผู้ ครับโอ้ยใจนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมาคารวะ หลวงพ่อ ครับแจ้งกำหนดการครับเวลา9 นาฬิกา เวลา9 นาฬิกา ครับพระเดชพระครูอนุ นะครับจะเดินทางไปกราบนมัสการ ทั้งหมดสี่ที่ด้วยกัน ประการแรกกราบวะสังขาร ประการที่สอง ก็ ที่นั่งเหนือ แล้วก็สถานที่ที่สามกาพ่อแก่สี แล้วก็ที่สี่กับวิหารจตุรมุข นะครับอดีตเจ้าวาดหลวงพิมพ์ แล้วก็ที่ห้า นะครับ ทานฝ่ายสงฆ์หลวงพ่ออางจะมากราบนมัสการหลวงพ่อเปิ่น ครับหลวงพ่อนะครับ พันคูณ100 บาท พร้อมทั้งเหรียญลงดำนะครับรูปจำปี ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเปิ่นนั่งขัดสมาธินั่งทับเสือ ด้านหลัง รูปพระพรหม เป็นสัญลักษณ์ ให้รู้ว่า เรานั้น เลื่อนจากเทวดาเป็นพรหมแล้ว เทวดานั้นแปลว่าที่มีใจสูง พรหม เลื่อนไปอีกครับ หรือสวรรค์นั้นมี6ชั้น เลื่อนไปอีกเขาเรียกว่าพรหม นะครับมี16ชั้น อารูปพรหม4ชั้น ที่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นเป็นเหรียญของพระพรหม4เสียน ครับเป็นนิมิตหมายให้ดีว่า ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ปฏิบัติหัวใจของพรหม ก็คือเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา ครับเมตตา รู้จักช่วยเหลือ ใครมีคำว่าผมอยู่ในนั่นคือเป็นพระพรหม เมตตา นะครับ ทำ